โอเค ไทย เอ้ย ไม่ใช่ ไทยเช้าอ่ะ จีน เดี๋ยวหวยหุ้นไทย เดี๋ยวเป็น แอดท็อป ทำให้นะครับ จีนเช้า 17 กัน 6 นะครับ เจาะมี 15 16 17 18 19 เนาะ แล้วก็ 79 70 72 73 วงเล็บ 77 นะ ไม่รู้จะทำได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองทำให้ดู นะครับ เน้นที่ 16 17 18 70 72 77 นะครับ 3 ตัวนะ ร้อยบน ร้อยบนนะครับ ร้อยเด่นบนมี 6 7 8 ภีมให้ 8 เน้น 7 7 อย่างนี้นะครับ ก็จะมี 16 16 กับ 18 ที่น่าสนใจนะครับ 3 ตัวก็ว่า 16 168 178 188 เนาะ แล้วก็ 706 776 72 707 702 276 นะครับ แค่นี้ครับ ไทย ไม่ใช่ไทย ติดไทย ติดหุ้นไทย จีนเช้าเนาะ